ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้ามาชัยบุรี สิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม ไปวัดยอดแก้ว ไปวัดศรีบุญเรือง ไปวัดกลาง ไปกราบพระธาตุแห่งไฮไลท์ สุดท้ายคุณต้องมากินกาแฟ บ้านไม้ริมน้ำนนนนป้ายอยู่นน
บ้านไม้โบราณ
เอ่อเป็นบ้านไม้โบราณร้อยปีแล้วครับอันนี้นะ
ยังปิด ยังปิดอยู่ยังปิดอยู่นะ
แล้วแล้วก็มีฤาษีนั่งตากแดดกับโต๊ะตัวนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม กาแฟบ้านไม้สูตรคุณเปิ้ล
ถึงแม่น้ำจะสองสีเบาแม่หัน
ต้นตำรับ
ถึงแม่น้ำ
ในกาแฟนี้ถึงแม่น้ำจะสองสีแ
จะสองสี
กาแฟก็
ต่
แต่
สองสี
บ้านไม้กาแฟนี้ไม่เคยสองใจเออผมเป็นคนแต่งและนี่เวลาทานกาแฟนี่มันจะมีกาแฟ
อะจี
และมันจะมีนมเหมือนแม่น้ำเนี่ยมีสองสี
สองสี
เวลาจะทานคุณคุณต้องคารน
ต้อง
do you know คารนคารนคารนอัน
ฮัลโหล
turn around นี่นี่คารนนะนะคารนเออคารนอันไทยกรุงเทพนะฮูจักคารนบ่ไทยกรุงเทพนั่นนี่นี่คารนแล้วก็แหย่ไปแหย่มา สีมันจะกวนเข้ากันอ่ำลำ do you know อ่ำลำ
อัมรัม
เนี่ยเนี่ยมันจะเข้า กัน
Do you know อัมรัม
เนี่ยมันจะเข้ากัน
กลายเป็นกลายเป็นสีที่สาม
กลายเป็นสีที่สามคือสีฤาษีเอกอม้ตะเว้ย
สีทนได
แล้วก็ดูดจุบจุบ
กลายเป็นสีที่สามสีทนได้ อ่ารสชาติ
โอ้กาแฟอร่อยนะ
โอ้ ตาตั้งเลย
รับประกันได้ว่ารสชาตินี้
โอ้อร่อยนะ
รสชาตินี้จะมีที่นี่ที่เดียว
เฮ้ยนี่ แบบใหม่แล้วนี่ รับประกันครับ ไม่เคยมีกาแฟเจ้าไหน เอากาแฟ ด้านล่างเป็นเป็นน้ำน้ำสงคราม ข้างบนเป็นน้ำโขง เอามาปนกัน เพราะว่าแม่น้ำสองสีหาไม่ได้ง่าย ๆ ในประเทศไทย ก็มีแต่โขงเจียมนั่นแหละที่เดียว แล้วก็ที่นี่ งั้นมากามาชัยบุรีให้มากิน กาแฟบ้านไม้เห็นป้าย เห็นป้ายเมื่อกี้ เห็นร้านนั้น ถ้าไม่เปิด ถ้าไม่เปิดไม่ต้องตกใจ เพราะว่าด้านตรงข้าม <laughs> ว่าด้านตรงข้ามก็คือบ้านที่เรานั่งเนี่ย บ้านบ้านคุณตาอุไรนี่ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี โอ้ลืมลืมอย่างหนึ่ง ลืมอย่างหนึ่ง ถึงแม่น้ำสองสี แต่บ้านไม้กาแฟไม่เคยสองใจ ดื่มกาแฟบ้านไม้สุขภาพอนามัยแข็งแรงอายุยืนยาว เก้าสิบเอ็ด ปีเหมือนคุณตาอุไร แม่นบ่
ครับ
ฮะน่ะบ่ได้ปฏิเสธจากนี่ ขับรถ
ครับอ๋อมันแม่นเด้อ
บ่มีหลวม <laughs> ดีใจดีใจ
สุขภาพแข็งแรงมาก
ตาตาบอกให้ลูกหลานว่าเล่นไซบุรีนะพูดพูดพูดเบิ้งกล้องผม อ่าขอเซิร์นขอเซิร์น
บ่บ่บ่ดอกผมบ่
คือบอกว่า คือบอกว้าวโอ้ยบ่เป็นพรีเซนเตอร์ซอยกันเลยโอ้อร่อยจริงๆนะ
อืม
ยังไงพี่น้อย
กลมกล่อม
ใช้ได้เนาะ
อืม อืม
รสชาติที่ทุกคนดื่มแล้วจะดูดี ต้องมาที่นี่บ้านไม้
อืม กาแฟบ้านไม้ไชยบุรี ดื่มแล้วคุณจะถวิลหา
อืม
เด้อคือขนาดแม่นบอตา
ครับ
นั่นครับอีกแล้ว <laughs> โอเคคัด